อ้าวต่อไปเราจะเดินเข้าไปในถ้ำปลาผา ตอนนี้วันที่สองกุมภาพันธ์สองห้าห้าหก นะ กำลังทำทางอยู่ก็จะลำบากนิดนึง อีกปีสองปีเสร็จก็จะไม่เหมือนอย่างนี้แล้ว นี่เราบันทึกประวัติศาสตร์เอาไว้ว่าเป็นอย่างนี้ ตอนที่ค้นพบครั้งแรกจะไม่ใช่แบบนี้ เมื่อโลกพัฒนา ก็ทำถนนหนทางบริการนักท่องเที่ยวก็จะบรรยากาศก็จะเปลี่ยนไป ก็จะไม่เป็นธรรมชาติเหมือนเดิม ก็จะสะดวกสบายขึ้น ตอนนี้กำลังพัฒนา ก็เป็นอย่างนี้อีกสองปีข้างหน้าคงจะเสร็จเรียบร้อยหมดก็คงจะไม่เป็นอย่างนี้แล้ว ทางเดิน นี่ ถ้ำปลาผา ปลาที่อยู่ตรงหน้าผา แต่เราออกเสียงว่าปลาผาปลาผา <laughs> เรียกแบบไทยว่าปลาผานี่แหละเขามาหาปลาตรงนี้เนี่ยหาปลาแถวบริเวณบริเวณเนี้ย แล้วก็ปลาก็หายไป ก็เลยเจอปลาเนี่ย จะถ้ำปลาผาจำไว้ นักท่องเที่ยวชาวไทยนักแสวงบุญ ก็ควรมาดูให้เห็นกับตาครั้งหนึ่งในชีวิต ต่อไปเนี่ยจะมาสะดวกสบายแล้ว ทำถนนหนทางอย่างดีเลย นะ โดยทางราชการลาวพัฒนาอย่างดี ส่งถึงที่ ดูดูถนนหนทางเขาเนี่ย ดีมาก ต่อไปก็จะมีถนนถึงก็คล้ายๆกับ คำชะโนดเนี่ย ทางเดินเนี่ยคล้ายๆคำชะโนดอย่างนั้น มีสะพานส่งถึงที่เลย เรารีบมาก่อนจะได้บรรยากาศ จะได้บรรยากาศป่า นี่เราโชคดีมานะหน้าร้อนหน้าหน้าหนาวหน้าร้อนก็ แบบนี้ ก่อนไปก่อนขึ้นไปอ่านรายละเอียดก่อนให้ดี อ่านรายละเอียด แล้วก็ซื้อของไปไหว้พระด้านบน ไหนๆมาถึงแล้ว นี่สำหรับปลาผา มาถึงนี่เราเลี้ยวขวาก่อนนะอ่านรายละเอียดก่อน แล้วก็ นี่ อ่านรายละเอียดก่อนว่าเป็นยังไงแล้วค่อยเข้าไปเที่ยวจะได้ความรู้มากขึ้น เนี่ยปลาผา อ้าวมานี่ต่อเลย คล้ายๆถ้ำคูหาวารี คล้ายๆถ้ำคูหาวารีที่จังหวัด จังหวัดเลย
เห็นจังหวัดเลยค่ะอาจารย์ คูหาวารีอ่ะ
เออใครพาไป
ได้สองคนเพราะเรือนี้มันได้แค่สองคน มีคนไทยไปเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวมีเรือลำเดียวเหรอ
เทียนบานน่ะรู้ไหม
เทียนบานเฉยอย่างนั้นเลย
นี่นี่
หัวขาดเลยนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ปลาผานี่เหรออยู่เนี่ยปลาผาเล็กๆแต่ในตำนาน
นั่นไง
เมืองไทยมันยังไอ้นักท่องเที่ยว
ตัวจริงปลาผาตัวใหญ่
มาอย่างนี้ไง
มานั่ง นี่ไง
พระ
คน
พระ
พระมาม
อาจารย์ไม่เดินพาไปพระท่าน ทำไมไม่ลงอาบหรือวะ
พระพายอยู่
พระพระท่านเข้าไป
เอาน้ำลูบหน้าแล้วก็กลับมาใหม่ เอาลงถัง
อันนี้ก็ให้พระอาจารย์พายให้